ต้นแขนเลยแล้วกัน เอาคร่าวๆนะทุกคนนะตอนนี้นะคะ อยากตั้งใจลดอีกครั้งเนี่ยจะรอดไหม ต้นแขนตอนนี้อยู่ที่วัดเป็นนิ้วเนาะ สิบสามนิ้วค่ะ นี่ สิบสามนิ้ว อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ตรงที่ใหญ่สุดใช่ไหม ใหญ่สุดน่าจะต้องตรงนี้นะคะ ห้อยเลยดูรวงผึ้งดิฉันสิคะเนี่ย เอ๊ะ ก็ ก็ สิบสามครึ่งค่ะ สิบสามครึ่งนะ สิบสามครึ่งโดยประ โดยประมาณนะคะ แต่กล้ามเนื้อเป็นงี้ เออ เป็นไง กล้ามเนื้อใหญ่ เธอควรขึ้นประกวดนะวินะ อ่ะ เธอควร เธอไม่น่าจะใช่สายบิวตี้อะ อ่า ทุกคนดูต้นแขนวิก่อนนะคะ ต้นแขนวิเนี่ยคราวที่แล้วประมาณ สิบสาม นิ้วได้เนาะ รอบต้นแขนประมาณ สิบสาม นิ้วได้ เดี๋ยววิจะขออนุญาตวัดเป็นส่วนๆนะคะ เริ่มจากต้นแขนก่อนเลยว่า มันดีขึ้นไหม แต่ส่วนตัววิมีความรู้สึกว่าวิใส่เสื้อผ้าสบายขึ้นในหนึ่งอาทิตย์นี้นะคะ นี่ทุกคน จากคราวที่แล้ว น่าจะ สิบสาม อันนี้วิวัดหลวมๆกันไปเลยนะ เพราะว่าแบบว่า คราวที่แล้วเราก็วัดหลวมๆอย่างนี้แหละ อ่ะ นี่ เห็นไหมเห็นไหม มาที่ สิบสอง นิ้ว เฮ้ย สวัสดีค่ะทุกคน พี่วิค่ะ Beauty สี่ วันนี้เนี่ยพี่วิจะมาอัปเดตรูปร่างของตัวเองนะคะ หลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ยเราไลฟ์ไปเมื่อ วันที่ สี่ กันยาเนาะ
คิดว่าเราจะมาตั้งใจที่จะ ลดน้ำหนักจริงๆ ก็อาจจะมื้อเย็นเนี่ยวิกำลังคิดว่าวิจะเปลี่ยนมาทานโปรตีน มื้อเช้าเนี่ยก็คงจะทานเป็นอาหารเช้าที่เราเตรียมทานนะคะ ก็คงจะคือวิอะทานน้ำผักก็จริง แต่วิยังทานผักสดและผลไม้สดนะคะทุกคน เพราะว่าเราอะมีความรู้สึกว่า เรายังเป็นคนโบราณอยู่ <laughs> ที่เรายังรู้สึกว่าเราต้องการกากใยด้วยนะคะ ในการขับถ่าย แล้วก็ เราชอบรสชาติของผักและผลไม้ แล้วก็จะช่วยที่จะเผาผลาญตัวเองให้มากยิ่งขึ้นไปอีกก็โดยการเพิ่มโปรตีน เพราะว่าตัวเองเนี่ยอาจจะทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์หรือว่า เอ่อ อาหารให้ครบห้าหมู่เนี่ยอาจจะไม่ครบแหละด้วยความเป็นตัววีเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวีก็จะทานโปรตีนจากตัวโปรตีนเลย
เป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยา ซึ่งก็ เจ็ด วันพอดีเลย ก็จะต้องบอกว่า เฮ้ย เจ็ด วันเอง อยู่จะรีบอัปเดตอะไร ก็เพราะว่ารู้สึกว่า เอ๊ะ ความตั้งใจของเราเนี่ย มันเหมือนจะมีแนวโน้มที่ดีนะ ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เผื่อมาบอกทุกคนแล้วลองทำตามๆกันค่ะ แล้วมันอาจจะทำให้ คือคนเราพอมันมีแรงบันดาลใจอ่ะ มันก็จะทำให้รู้สึกว่า มันมีเป้าหมายอ่ะ แล้วมันก็ มีใจฮึดสู้ที่อยากจะทำตามกันนะเนาะ ตัววิเองเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยไม่ได้ชัดเจนมากนะคะ เพราะว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยก็ยังมีความแบบ
ตามใจปาก แล้วก็แบบ โอ๊ย ความอ้วนนะมันก็ไม่ได้ลดได้ง่ายๆเนาะ ไหนจะไขมันสะสมซึ่งเก็บมาตั้งกี่ปีแล้วทุกคน จะให้มันหมดภายในเจ็ดวันน่ะ มันเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำน่ะ ถ้ามีผลลัพธ์ แล้วก็แนวโน้มที่โอเค วิว่ามันก็สร้างกำลังใจให้เราที่จะไปต่อได้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นเลยว่าช่วงตรงนี้ของวิอะ ถ้าเทียบกับ อืม เดี๋ยววิจะลองเอาวิดีโอมา เทียบกันนะคะ ว่า เอ่อ วันก่อนหน้าที่วิไลฟ์อะ วิอัดเป็นวิดีโอไว้ ใส่เสื้อตัวเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็แต่เปลี่ยนกางเกงนิดนึง เอวยางยืดเหมือนกันก็แน่นเน้นเหมือนกันนะคะ เป็นยังไงบ้างกับหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา ส่วนตัวเลยมีความรู้สึกว่าช่วงเนี้ย ก็ดูแบบ บางตาไปไปพอสมควรนะ ซึ่งน้ำหนักวิยังไม่กล้าชั่งนะทุกคน น้ำหนักวิก่อนที่จะเริ่ม ในหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนวันที่สี่กันยาเนี่ย น้ำหนักวิคือ ห้าสิบหก เกือบเกือบห้าสิบเจ็ดนะคะ ซึ่งวันนี้แหละ เดี๋ยววิจะออกไปข้างนอกนะคะ แล้วจะลองไปชั่งดู คือจริงๆอะตาชั่งที่บ้านมีนะ แบตหมด เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะไปซื้อแบตมาด้วย เพราะว่าตัวเองก็จะรู้สึกว่าอยากชั่งน้ำหนักถี่ขึ้นละ เจ็ดวันเราทำอะไรบ้าง เดี๋ยววิบอกให้ฟังอีกที แต่ขอวัดสัดส่วนให้ทุกคนดูก่อน เนื้อที่เคยปิ้นๆตรงนี้นะคะ ยังปิ้นอยู่ แต่ว่ารู้สึกว่ามันก็ดูแบบ เนี่ยเนี่ยมองด้านข้างเห็นไหม มันก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นมาหน่อยนึงนะ โอเคขึ้นมาหน่อยนึงนะ ส่วนเรื่องของ body อ่ะ มาดูพร้อมๆกันค่ะ อ่า เราจะมาดูพุงกันนะคะทุกคน เมื่อก่อนเอวยี่ห้ายี่หกจ้ะแม่ ตอนนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ อย่าอาเจียนนะคะทุกคน นี่ค่ะ พุงวีเองนะคะทุกคน พุงวีเอง ขมแมวสุดได้เท่านี้นะคะ ได้เท่านี้ โอ้ย เหมือนจะมีร่องสิบเอ็ด เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าหลอกตัวเองจะวี ร่องสิบเอ็ดอะไร ขนาดนี้ ชัดขนาดนี้ ร่องอะไรนะคะ เรามาวัดเอวกันดีกว่านะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อืม เธอจะเห็นกันไหมอ่ะ เดี๋ยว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  ให้ดูตรงนี้นะ ขยับไปภาพมันจะชัดไหม เห็น อ่า เห็นไหม เห็นไหม สามสิบสามครึ่ง <laughs> จากยี่สิบห้าไปสามสิบสามจ้ะแม่ สามสิบสามครึ่งด้วย เอา เอาเบ่งไหม เอาเบ่งไหม เบ่งนี่น่าเกลียดมาก เบ่งสุดนะคะ ใครทำได้ขนาดเราบ้าง เบ่งสุดก็ประมาณสัก เอาตรงตุ้ยนุ้ยสุดเลยนะ เบ่งสุดก็ เบ่งสุดนะคะ เบ่งสุด สามสิบห้าค่ะ ถ้าเบ่งสุดเลยคือ สามสิบห้า แบบไม่เบ่งไม่เบ่งห้อย ห้อยห้อยเฉยเฉย เอ้า ห้อยเฉยเฉยไม่ต้องเบ่งก็ สามสิบห้า เฮ้ย สามสิบห้าครึ่งเลยอะ อันนั้นเบ่ง มันก็ไม่ได้แตกต่างนะ เบ่งไม่เบ่งอะ คืออันเนี้ยปล่อยสภาพแย่มาก
ค่ะทุกคน ยังมีอยู่ยังมีอยู่นะคะ ขอวัดเลยละกัน ขอวัดเลยละกันนะคะ ตรงที่เป็นส่วน สะดือ คุณพระ สะดือ เอาเอาหลวมๆก่อน เอาหลวมๆก่อน สะดือ จากคราวที่แล้วเราสามสิบสามค่ะ ตอนนี้นะคะ สามสิบสาม สามสิบสาม สามสิบสามครึ่งเนาะ เจ็ดวันที่ผ่านมาเราลงมาได้ที่สามสิบสองแล้วก็ตีซะว่าลงไปประมาณนิ้วหนึ่งถึงนิ้วครึ่งนะคะ ตรงนี้คือสะดือนะ ตรงนี้คือสะดือ มาดูตรงหมาน้อย พุงหมาน้อยเรานะคะ พุงหมาน้อยเรา ลงมาที่สามสิบสามนิดๆค่ะ เกือบสามสิบ สามสิบสามครึ่งเลยละกัน คราวที่แล้วคือสามสิบห้าถึงสามสิบห้าครึ่ง ตอนนี้คืออยู่ที่สามสิบสามถึงสามสิบสามครึ่งในเวลาเจ็ดวันนะคะ วิถือว่าวิ happy นะ เบ่งสุด เบ่งสุดก็ยังประมาณสามสิบสี่ค่ะทุกคน อันนี้คือเบ่งสุดนะคะ คือสามสิบสี่นะคะ เบ่งสุดของสะดือ เบ่งสุดของสะดือ จริงๆจะบอกว่าตรงสะดือเนี่ยมันลงไปเยอะแล้วแต่วิขอ เอาแค่สามสิบสองนะทุกคน เพราะว่าเช้านี้วิยังไม่ได้ถ่าย เช้าตื่นมานี่อาบน้ำแต่งหน้าก่อนเลยนะ มา ถ่ายให้ทุกคนดูเพราะว่ายังไม่ได้ขับถ่ายนะคะ แล้วก็ยังไม่ทานอาหารเช้า อันนี้คือเช้าที่เพิ่งตื่นนอนเลย ได้อารมณ์นี้นะคะ เบ่งสุดค่ะทุกคน ก็ยังอยู่ที่สามสิบสอง สามสิบสองนะคะ เบ่งสุดก็คืออยู่ที่สามสิบสองนะคะ จากสามสิบสามถึงสามสิบสามครึ่ง ลงมาประมาณนิ้วถึงนิ้วครึ่ง วิถือว่าโอเคเลย ขออนุญาตปิดก่อนที่ทุกคนจะนึกถึงขาหมูและพุงหมูนะคะ โอเค หนึ่งอาทิตย์นี้วิทำอะไรบ้าง แน่นอนที่สุด ต้องดูแลเรื่องอาหารล่ะค่ะ เพราะว่า เอ่อ เช้าวิก็ทานเหมือนเดิมเลยทุกคน น้ำผักนะคะ ของนารา นม ผักสดยังทานอยู่นะคะ อาจจะมีขนมปังที่เป็นโฮลวีตสักชิ้นหนึ่ง อาจจะมีเนื้อสัตว์ในบางวันนะคะ ในบางวันที่เตรียมทานก็อาจจะเป็นแบบว่าอกไก่หรือหมูนิดนึงนะคะ ไม่เยอะ จริงๆเช้าทานได้ไม่ค่อยมากค่ะ แล้วก็จะไปที่มื้อกลางวัน มื้อกลางวันเนี่ยเป็นมื้อที่ตามใจตัวเองเลยนะ อยากทานอะไรทาน คือไม่ได้ห้ามตัวเองเลยค่ะ คืออยากทานของผัก ที่ใช้น้ำมัน เพราะว่าบางทีอ่ะเราไม่สามารถที่จะปรุงอาหารเองได้ เพราะเราอยู่ข้างนอกเนาะ อ่า แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะหาร้านอาหารที่เป็น healthy ได้ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นมื้อกลางวันอ่ะวิจะค่อนข้างแบบฟรีสไตล์เลย แต่มื้อเย็นเนี่ยก็จะไปใส่ใจมากนิดนึงค่ะ ถ้าทำทานเองได้ก็คือทำทานเองก็อาจจะเป็นลวกเป็นต้มเป็นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ดูว่าวันนี้เราทานอะไรไปบ้างขาดอะไรบ้างอาจจะเติมไปนะคะ หรือว่าคุณเขาเตรียมอะไรไว้ให้ก็ตามนั้น
แต่ก่อนที่จะทานมื้อเย็น วิจะทานตัวช่วยก่อนนะคะ เพื่อที่ให้เรารู้สึกว่าอิ่มท้องนิดนึง ก็คือจะทานตัวช่วยตัวนี้ทิ้งไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ก่อนที่จะทานมื้อเย็น เพื่อที่ให้เรารู้สึกอิ่มอ่ะ แล้วเราจะทานมื้อเย็นได้น้อย พอทานมื้อเย็นได้น้อย ในหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา เราก็จะได้รูปร่างที่เรารู้สึกว่ามันสบายขึ้น จริงๆอ่ะวิเพิ่งวัดวันนี้เลยนะทุกคนก็ลุ้นมากว่าเอ๊ะมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง แต่ว่าตัวเองอ่ะรู้สึกอยู่แล้ว เพราะมันจะมีชุดบางชุดที่เราใส่ออกไปจากบ้านแล้วเรารู้สึกว่าอืม มันขึ้นตรงสะโพกง่ายขึ้น ถามว่ายังติดอยู่ไหม ยังติดอยู่ แต่ว่ามันรู้สึกง่ายขึ้น พอเราอายุเยอะทุกคนเราจะแบบปวดปัสสาวะง่าย แล้วก็จะกลั้นไม่ค่อยอยู่นึกออกไหมจะแบบทุกอย่างต้องทำเร็วมาก ชุดที่ติดสะโพกเนี่ยจะมีปัญหากับวิในช่วงก่อนหน้านี้มาก แต่ว่าในช่วงสัก สองสาม วันก่อนหน้านี้ค่ะ วิใส่จัมสูทตัวหนึ่งเฮ้ยมันรู้สึกว่ามันดึงขึ้นสะโพกง่าย แล้วเวลาเข้าห้องน้ำนะมันดึงขึ้นดึงลงแบบว่าไม่ถึงกับโฟลว์แบบฟุบฟุบอะไรอย่างงี้นะ แต่มันรู้สึกว่าอืมง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยวิก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะแนวโน้มมันดีนะ วันนี้ครบหนึ่งอาทิตย์พอดีวิก็เลยเอออ่ะถ่ายเก็บถ่ายเก็บถ่ายเก็บไว้สักนิดหนึ่งนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าแนวโน้มต่อไปจะเป็นยังไง แต่ว่าก็มาเป็น อ่า เรียกว่าแรงบันดาลใจให้กับทุกคนละกันสำหรับสายที่ขี้เกียจไม่มีวินัยยังติดของทอดของหวานอยู่ เราสามารถทำยังไงได้บ้างนะคะ ก็ดูวิได้เลย เพราะว่าก็จะลดแบบช้าๆ ลดแบบยั่งยืน อันนี้วิตั้งใจเลยว่าเราจะแบบว่าพยายามลดแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันน่าจะยั่งยืนกว่าการที่เราลดฮวบฮาบฮวบฮาบ